ผมออฟแป๊บเดียวนะครับไม่ใช่แจ็คแป๊บโฮนะครับวันนี้เรามารีวิวรถเทพๆอีกคันหนึ่งแล้วนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณอะไรนะ
อาร์มครับ
คุณอาร์มนะเล่นรถตู้มาหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วอันนี้ก็ประมาณปีพอสมควรแล้ว
ใช่ครับ
ปีสมควรแต่ว่ามาดูอะไรกันว่า รถ ปีลึกๆอ่ะสภาพหล่อแค่ไหนครับมีอะไรบ้างเบื้องต้น
นี่เลยครับ
มี
ไฟหน้า
ไฟหน้าสองชั้น
ทาง แท้กระจังหน้าที่
กระจัง อ๋อแท้เลย
แท้เลย
แล้วก็มีแม็ก
ใช่ครับ
ของแล้ว
ล้อแม็กเวิร์ก X1 ครับ
ปั๊มมีปั๊มไหม
ปั๊มมีครับเป็นไอเยน 18 Z
18 Z หน้าแล้วชุดหลังเลยแล้วก็
หน้าหลัง
ไฟท้าย
ไฟท้ายวอลติ
มาเรนติแท้นะยืนยันว่าแท้ทุกทั้งคันแท้ทั้งคันเบาะเป็นเบาะเอาผาด
แท้ เอาผ่าน
หัวไม่เมาแล้ว
ใช่ครับ
ภายในก็ VP แน่นๆนะครับแอร์ไม่ต้องกลัวสติ๊กเกอร์เห็นอยู่ว่าทรงไทยทรงไทยอยู่แล้วเบอร์หนึ่งเบอร์ไทยนะครับ ก็มี วงอะไรเป็นของ
อะไร เอาผ่านครับ
เอาผ่า อะไรเทศเอาผ่านวาเลนตินะครับแล้วก็ภายในก็ พ่นสีคอนโซลให้เหมือนกับสีตัวรถเลย
ตัวรถ ใช่
นี่ครับผมแล้วก็ ปกติก็ รับงานส่วนใหญ่เป็นเซเลบดาราหลักๆงานแกรมมี่หลักๆนะครับและเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ครับงานแกรมมี่
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจออฟแป๊บเดียวนะครับ